ดูนะหนึ่งอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือหนึ่งแก้วเช็คมันเล็กไปนะใหญ่กว่านี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
มันเล็กไปเพราะเราจะต้องใส่น้ำแข็งแล้วเขย่านึกออกไหมมันจะต้องยาวสักประมาณเนี้ย เล็กไปหน่อยถ้าใส่ตัวนี้ก็คือใส่น้ำแข็งไปได้นิดนึงนึกออกไหมพอเขย่าแล้วก็มีในแก้วบ้างอะไรเงี้ย เอาดูนะคะ ชานมมันจะมีอยู่สองอย่างชามีนมกับชาผลน้ำผลไม้ถ้าชาน้ำผลไม้ก็คือแค่เอาชาแล้วก็เอาน้ำผลไม้ใส่แค่นั้นเอง แล้วก็ใส่ไซรัปหน่อยก็ใส่แก้วก็จบแล้วคือชาผลไม้ชาสตรอเบอรี่ชากีวีชาอะไรก็แล้วแต่ แต่น้ำชาตัวนี้เอาแค่พออุ่นนี่มันร้อนจัดไปหน่อยเปิดฝาดิ
ค่ะ
นักเรียนกลิ่นมันนักเรียนได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่น
ได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่น
นักเรียนกลิ่นมันจะไม่เหมือนกลิ่นชาทั่วไปนึกออกไหมคะชิมชานมมันจะอีกกลิ่นหนึ่งเห็นป่ะ นักเรียนเดี๋ยวมาดมดูนะกลิ่นชามันจะไม่เหมือนปกติ
ชานม มันเป็นยังไง
อันนี้มันคือชาตัวนี้เหรอคะอาจารย์
ใช่เป็นชาแดง
ชาแดง
อ๋อ
อันนี้คือชาแดงนะนักเรียนปิดแก๊สไปหมดทุกอย่างยัง
ชาแดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิดแล้วให้อืดรอเดี๋ยวก็เป็นไร
ชาแดง
ปิดก่อนเลยไข่มุกอ่ะ
ไม่มีภาษาไทย
ปิดได้เดี๋ยวไหม
นี่ไงชา10 กรัมเนี่ยชาแดง
ยกปุ๊เลย
ปิดหรือยัง
อ๋อภาษาจีนต่างหากด้วย
เหมือนจีน